รู้ไหม มีน้ำท่วมใหญ่ของไทยในอดีตที่สำคัญ หนึ่ง. น้ำท่วมกรุงรัตนโกสินทร์ปีพศ สองสี่แปดห้า ปีมหาอุทกภัย เกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายเดือน น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งทั่วกรุงเทพ ระดับน้ำสูงจนเรือกลายเป็นพาหนะหลัก บ้านเรือนพังหลายพันหลัง โรงเรียน วัดต้องใช้เป็นศูนย์พักพิง ถือเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในยุคก่อนสมัยใหม่ สอง. น้ำท่วมใหญ่ปี สองห้าสามแปด หนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดของไทย ภาคกลางถูกน้ำท่วมกินเวลานานหลายเดือน นิคมอุตสาหกรรมบางแห่งต้องหยุดการผลิต บางพื้นที่มีน้ำลึกกว่า สอง เมตร ชาวบ้านใช้เรือพายซื้อของในหมู่บ้านเป็นเรื่องปกติ สาม. มหาอุทกภัย พศ สองห้าห้าสี่ ถือเป็นน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี เกิดจากพายุหลายลูกทำให้เหนืออีสานมีน้ำสะสมจำนวนมาก ไหลลงมารวมกับน้ำภาคกลางทำให้นิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งจมอยู่ใต้น้ำนานกว่า สอง เดือน มูลค่าความเสียหายมหาศาล หลายพื้นที่ของกรุงเทพต้องกั้นแนวกระสอบทรายกันน้ำทะลักเข้าชุมชน เป็นเหตุการณ์ที่คนไทยจดจำมากที่สุดครั้งหนึ่ง